ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันดูนะครับ
ค่ะ
ค่ำคืนหนึ่งในพระนครช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า อากาศกำลังเย็นสบายเลย และจู่ๆก็มีเสียงเพลงทำนองแปลกๆ ที่เราไม่คุ้นหู ลอยแผ่วๆมาจากชุมชนเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
เป็นเสียงที่คนสยามส่วนใหญ่ในตอนนั้นคงจะ เอ่มคงจะงงๆว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่
นึกภาพออกเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือเสียงเพลงคริสต์มาสแรก ๆ ที่เคยถูกขับขานบนแผ่นดินนี้
เป็นภาพเปิดที่ชวนให้คิดตามมากๆเลยนะคะ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นเล็กๆของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเทศกาลที่ตอนนี้เราคุ้นเคยกันดีอย่างคริสต์มาสเนี่ย มันเดินทางมาสู่สยามได้ยังไง
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ว่า
ใช่ครับ จากแสงเทียนริบหรี่ในโบสถ์ไม้ มันกลายมาเป็นเทศกาลประดับไฟสว่างไสวทั่วเมืองอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงกัน แหล่งข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็หลากหลายมากครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่บันทึกเก่าแก่ที่เห็นภาพชัดเหมือนบทกวี ไปจนถึงเอกสารประวัติศาสตร์จริง ๆ จังๆ ทั้งสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์เลย
แล้วก็มีงานวิเคราะห์ที่ช่วยเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการย้อนรอยแสงเทียนเล่มแรกของคริสต์มาสในสยาม
เพื่อจะทำความเข้าใจว่าเทศกาลนี้มันไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับลุงซานต้าและกวางเรนเดียร์
ฮ่าฮ่าไม่ใช่เลยค่ะ แต่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสังคม การเมืองแล้วก็วิทยาการที่น่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลย
โอเคครับ ฟังดูน่าสนุกมาก งั้นเรามาเริ่มที่แสงแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยใช่ไหมครับ
ไกลกว่าที่หลายคนคิดเลยค่ะ เราต้องย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว
อยุธยาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ศาสนาคริสต์เข้ามาในสยามพร้อมกับชาวตะวันตกกลุ่มแรก ๆ ก็คือโปรตุเกสตั้งแต่ปีพศ สองพันหกร้อย โน่นเลย
โอ้โห
ในยุคนั้นเนี่ย การเข้ามาของศาสนาคริสต์ที่เป็นนิกายโรมันคาทอลิก คือเรื่องการเมืองกับการทหารมันมาคู่กันตลอดเลยค่ะ แยกกันไม่ออกจริง ๆ
อ๋อ คือไม่ได้มาแค่เรื่องศาสนาเพียว
ไม่ใช่เลยค่ะ ชาวโปรตุเกสได้รับพระราชทานที่ดินให้ตั้งชุมชน สร้างโบสถ์ได้ ก็เพื่อแลกกับความร่วมมือทางการทหาร อย่างเช่น การช่วยรบ หรือการใช้ปืนไฟ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากในตอนนั้น
มาแบบพึ่งพาอาศัยกัน แต่พอพูดถึงอยุธยา คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงยุคที่การทูตเฟื่องฟูสุดๆ คือสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ใช่ค่ะ ยุคนั้นเลย
ผมไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมากจากจดหมายเหตุรายวันของบาทหลวงเดอชาวาสี ที่มากับคณะราชทูตฝรั่งเศสปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด
อืม ท่านบันทึกไว้ว่ายังไงคะ
ท่านบันทึกไว้เลยว่า มีพิธีรับศีลล้างบาปให้คนไทย สิบสอง คน แล้วในพิธีก็มีทั้งท่านราชทูตและตัวบาทหลวงเองเป็นพ่อตูนหัวให้ด้วย
ใช่ค่ะ และจุดนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องในยุคแรกเลย สิ่งที่น่าสนใจในรายละเอียดตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่พิธีทางศาสนา
แต่มันคือการเมือง
มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองและการทูตแบบเต็มๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ราชสำนักสยามกำลังเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ซึ่งยิ่งใหญ่มากในยุโรป
ครับ
โดยมีทูตระดับสูงเข้าร่วม มันคือการส่งสัญญาณว่าเราเปิดรับอิทธิพลของพวกท่านนะ มันคือการทูตที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือชัดๆเลย
เอ แต่ถ้าเขาบันทึกพิธีศีลล้างบาปไว้ละเอียดขนาดนี้ เพราะมันสำคัญทางการเมือง ก็น่าจะมีการบันทึกเรื่องพิธีใหญ่ ๆ อย่างคริสต์มาสไว้บ้างสิครับ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการจัดงานเลี้ยงทางการทูตได้เลย ทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้เลยล่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือ แทบไม่มีการบันทึกไว้เลย
อ้าวล่ะครับ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่บอกเราได้เยอะมาก ในจดหมายเหตุของเดอชวาสี หรือบันทึกอื่น ๆ ของคณะทูต เขาจะเน้นเรื่องการเข้าเฝ้า การเจรจา ความหรูหราของราชสำนักสยาม
เรื่องการเมืองเป็นหลัก
ใช่ค่ะ คือจะสัมผัสได้เลยว่าพิธีทางศาสนาที่ถูกบันทึกไว้ มันเป็นเหมือนละครฉากหนึ่งทางการเมืองเท่านั้น การที่ไม่มีการพูดถึงคริสต์มาสเลย มันสะท้อนให้เห็นว่าในยุคอยุธยา คริสต์มาสเป็นแค่พิธีกรรมภายใน
อ๋อ
จัดกันเองเงียบๆในชุมชนชาวคริสต์เล็ก ๆ เท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ราชสำนักให้ความสำคัญ ไม่ใช่เครื่องมือทางการทูต มันจึงเป็นเหมือนที่แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งบรรยายไว้ว่า เป็นประกายที่เล็กพอจะหล่นหายไปในคืนหนึ่งของปีจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้ว คริสต์มาสยุคอยุธยานี่ ดูเหมือนจะเกี่ยวกับการเมืองล้วนๆเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แล้วพอสิ้นรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสก็ขาดสะบั้นลง แสงเทียนที่ว่านี้ก็คงริบหรี่ลงไป แล้วอะไรที่ทำให้การกลับมาครั้งที่สองในยุครัตนโกสินทร์มันต่างออกไปล่ะครับ เหมือนต้องมีกลยุทธ์ใหม่หมดเลยนะ
ใช่เลยค่ะ มันคือคนละเกมโดยสิ้นเชิง เครื่องลูกที่สองนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ สมัยรัชกาลที่ สาม ราวๆ ปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ผู้เล่นกลุ่มใหม่ที่เข้ามาคือมิชชันนารีอเมริกัน ซึ่งเป็นนิกายโปรเตสแตนต์และมาพร้อมกับบุคคลสำคัญที่เรารู้จักกันดีอย่างหมอบรัดเล่
อ๋อ หมอบรัดเล่นี่เอง แล้วบริบทของสยามตอนนั้นเป็นยังไงครับ ทำไมถึงเปิดรับอีกครั้ง
บริบทเปลี่ยนไปมากค่ะ ราชสำนักสยามในยุครัชกาลที่ สามกำลังเผชิญหน้ากับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกที่เอ่อคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ให้ราชสำนักต้องปรับตัว มีความต้องการเรียนรู้วิทยาการตะวันตกเพื่อนำมาพัฒนาประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงระแวงเรื่องศาสนาอยู่
โดยเฉพาะกับคาทอลิกใช่ไหมครับ ที่มีประเด็นเรื่องการยอมรับอำนาจของพระสันตะปาปา
ใช่เลยค่ะ ซึ่งราชสำนักมองว่าเป็นการยอมรับอำนาจจากภายนอกประเทศ อาจจะกระทบต่อพระราชอำนาจของกษัตริย์ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว คืออยากได้ความรู้แต่ไม่อยากได้ศาสนา แล้วกลุ่มมิชชันนารีอเมริกันเขามีกลยุทธ์ที่ต่างออกไปจากพวกคาทอลิกในสมัยอยุธยายังไงครับ
ต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ จะเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ใช้การทูตระดับสูง ไม่ได้พยายามจะเข้าหาชนชั้นปกครองเพื่อเปลี่ยนศาสนาโดยตรง
แล้วเขาทำยังไง
แต่พวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า แสงสว่างแห่งความรู้เป็นเครื่องมือนำทางเข้ามา ซึ่งมันตอบโจทย์ความต้องการของสยามในยุคนั้นพอดีเป๊ะ
แสงสว่างแห่งความรู้ ฟังดูดีจังครับ มันมีอะไรบ้างครับ พอจะลงรายละเอียดได้ไหม
หลักๆ เลยมี สาม ด้านที่ทรงพลังมากๆ ค่ะ หนึ่ง คือการแพทย์ นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลย
การแพทย์
ค่ะ หมอบรัดเลย์เป็นคนนำการปลูกฝี ป้องกันไข้ทรพิษเข้ามา ซึ่งตอนนั้นเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยเยอะมาก ความสำเร็จนี้เป็นที่ยอมรับอย่างสูงในราชสำนัก
ถึงขนาดที่รัชกาลที่ สาม โปรดเกล้าให้หมอหลวงไปเรียนวิชากับหมอแบรดเล่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ หรืออย่างหมอเฮาส์ที่ใช้ยาควินินรักษาโรคมาลาเรีย ก็ช่วยชีวิตผู้คนไว้ได้มหาศาล คือเขาไม่ได้มาแค่เทศนาสั่งสอน แต่เขามาพร้อมกับการรักษาชีวิตผู้คน
โอ้โห แค่เรื่องการแพทย์อย่างเดียวก็น่าจะซื้อใจคนได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ แล้วด้านที่สองก็ตามมาคือการศึกษา
การศึกษา
ค่ะ มิชชันนารีเป็นผู้ริเริ่มตั้งโรงเรียนแบบตะวันตก ซึ่งต่อมาก็พัฒนาไปเป็นสถาบันการศึกษาที่สำคัญของประเทศอย่างโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็โรงเรียนวัฒนวิทยาลัย
อืม
พวกเขายังสอนภาษาอังกฤษ สอนวิทยาศาสตร์ แล้วที่สำคัญคือสนับสนุนให้คนไทยคนแรก คือนายเทียนหิสารสิน เดินทางไปเรียนวิชาแพทย์สมัยใหม่ถึงที่อเมริกาด้วย
และด้านที่ สาม ที่ผมว่าปฏิวัติวงการเลยก็คือการพิมพ์ใช่ไหมครับ ผมเคยอ่านเจอว่าหมอบรัดเล่เนี่ยแหละ คือผู้บุกเบิก
ถูกต้องค่ะ พวกเขานำแท่นพิมพ์ตัวอักษรไทยเข้ามาในยุคแรก ๆ แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแค่การเผยแพร่ศาสนานะคะ มันเปลี่ยนสังคมเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
พวกเขารับพิมพ์เอกสารราชการฉบับแรกคือประกาศห้ามสูบฝิ่นในสมัยรัชกาลที่ สาม และจุดที่พีคที่สุดคือการออกหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย
บางกอกรีคอร์เดอร์
ใช่ค่ะ บางกอกรีคอร์เดอร์โดยหมอบรัดเล่ ซึ่งเป็นการเปิดโลกทัศน์นำข่าวสารความรู้จากโลกตะวันตกมาสู่สังคมสยามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
โอ้โห ผมไม่เคยเชื่อมโยงเรื่องหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์กับเรื่องราวของคริสต์มาสมาก่อนเลยนะเนี่ย มันน่าทึ่งมากที่คิดว่าคนกลุ่มเดียวกันที่กำลังแนะนำเพลง Silent Night ให้คนสยามรู้จัก
ค่ะ
ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกับที่กำลังแนะนำเรื่องการสื่อสารมวลชนสมัยใหม่ให้สยามด้วย มันเหมือนเป็นเรื่องจากคนละโลกเลย
ใช่ค่ะ และนั่นคือคำตอบว่าทำไมภาพลักษณ์ของคริสต์มาสในยุคนี้ถึงเปลี่ยนไป มันไม่ได้ถูกมองเป็นแค่พิธีกรรมลึกลับของฝรั่งอีกต่อไปแล้ว
ครับ
แต่มันถูกผูกติดอยู่กับภาพของความทันสมัย ความก้าวหน้า วิทยาการ ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล แท่นพิมพ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนสยามเริ่มมองศาสนาคริสต์ในมุมที่ต่างออกไป ไม่ใช่ในฐานะภัยคุกคาม แต่เป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่โลกสมัยใหม่
พอภาพลักษณ์เปลี่ยนไปแบบนี้ การเฉลิมฉลองคริสต์มาสเองก็น่าจะค่อยๆ เปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ
จากพิธีที่เงียบสงบมากๆ ในสมัยอยุธยา มาสู่สัญลักษณ์ของความทันสมัยในยุครัตนโกสินทร์ แล้วมันค่อยๆ คลี่คลายกลายมาเป็นเทศกาลของเมืองแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปและน่าสนใจมากค่ะ ถ้าเราดูจากข้อมูลเชิงพรรณนาต่างๆ จะเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงเป็นฉากๆเลย
ฉากแรกเป็นยังไงครับ
ฉากแรกก็คือภาพบรรยากาศในโบสถ์ไม้เล็กๆ แถบบางรักค่ะ มีแค่แสงเทียนริบหรี่ กับเสียงเพลงสวดเบาๆ อย่าง Silent Night ที่ขับร้องเป็นภาษาไทย
อืม
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่อาจจะยืนมองด้วยความสงสัยอยู่ข้างนอก ไม่มีต้นคริสต์มาส ไม่มีซานตาคลอส ไม่มีของขวัญฟู่ฟ้า มีแต่ความสงบ ความศรัทธา แล้วก็ความแปลกใหม่ในสายตาคนท้องถิ่น
นึกภาพตามแล้วรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ แล้วมันเริ่มขยายตัวออกมาจากโบสถ์ได้ยังไง
มันค่อยๆ แพร่จากโบสถ์เข้ามาสู่บ้านของขุนนางหรือชนชั้นนำที่เริ่มรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาค่ะ เริ่มมีการเอาต้นสนเล็กๆ มาประดับในบ้าน
อ๋อ
หรือในโรงเรียนของมิชชันนารีก็จะมีการแจกขนมให้เด็กนักเรียนในวันคริสต์มาส เป็นเหมือนการสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับเด็กๆ มันค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของผู้คนทีละนิดๆ อย่างนุ่มนวล
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันกลายเป็นเทศกาลที่มองเห็นได้ในที่สาธารณะล่ะครับ คือตอนไหน
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตอนที่กรุงเทพเริ่มมีไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้า
พอมีไฟฟ้าคริสต์มาสก็ได้โฉมใหม่เลย โบสถ์และร้านค้าของชาวตะวันตกแถบถนนเจริญกรุง เริ่มมีการประดับประดาด้วยหลอดไฟ มันสว่างไสวขึ้นมาทันที แล้วก็มีเรื่องน่ารักน่ารักที่แสดงถึงการปรับตัวด้วยนะคะ
เรื่องอะไรครับ
คือมีการนำภาพหิมะจากโปสการ์ดที่ส่งมาจากยุโรปมาตกแต่งร้าน
ฮ่าฮะ <laughs> อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ คืออากาศบ้านเราก็ร้อนจะแย่ แต่ก็อยากมีหิมะกับเขาด้วย
ใช่ไหมคะ
มันคือการหยิบยืมจินตนาการของความเป็นตะวันตกมาใช้เลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ต้องรักในความคิดสร้างสรรค์ของคนยุคนั้นเลยนะ ข้างนอกอุณหภูมิ สามสิบห้า องศา แต่ข้างในร้านค้าที่เจริญกรุงกำลังพยายามสร้างดินแดนมหัศจรรย์แห่งฤดูหนาวขึ้นมา
โดยอ้างอิงจากรูปภาพ
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการรับและปรับวัฒนธรรมในแบบฉบับของเราเอง
จากไฟประดับตามร้านค้า มันก้าวกระโดดมาเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์หน้าห้างสรรพสินค้าเหมือนทุกวันนี้ได้ยังไงครับ เหมือนมันมีอีก step หนึ่งที่ใหญ่มากคั่นอยู่
มีค่ะ ก้าวกระโดดครั้งใหญ่นั้นเกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่อิทธิพลของวัฒนธรรมอเมริกันเริ่มเข้ามามากขึ้น
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เศรษฐกิจไทยบูมมากๆ ในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ นี่คือช่วงเวลาที่คริสต์มาสหลุดออกจากวงของชุมชนชาวคริสต์อย่างสมบูรณ์ แล้วก้าวเข้าสู่โลกของการค้าปลีกและการตลาดเต็มตัว
อ๋อ เป็นเรื่องการตลาดนี่เอง
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการประดับไฟอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของโปรโมชั่นลดราคา การสร้างอีเวนต์ การสร้างประสบการณ์ฤดูหนาวในประเทศเขตร้อน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใหม่และน่าตื่นเต้นมากสำหรับชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตในตอนนั้น
อืม แต่การปรับเปลี่ยนที่ดูเหมือนจะราบรื่นขนาดนี้ มันเป็นไปได้จริงๆหรอครับ ผมนึกภาพว่ามันน่าจะต้องมีการต่อต้านหรือความรู้สึกว่าเป็นภัยต่อวัฒนธรรมจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมบ้างสิครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีแรงต้านเลย แต่ลักษณะการปรับตัวของคริสต์มาสในไทยมันฉลาดมาก
ฉลาดยังไงครับ
สิ่งที่สังคมไทยเลือกรับเข้ามา ไม่ใช่แก่นแท้ทางศาสนาที่ลึกซึ้ง แต่เป็นเปลือกหรือสัญลักษณ์ของเทศกาลมากกว่า
อ๋อ
สำหรับคนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบัน คริสต์มาสไม่ได้มีความหมายถึงการประสูติของพระเยซูเป็นหลัก แต่ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อความอบอุ่น ความสุขส่งท้ายปี การเฉลิมฉลอง
การแบ่งปัน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นคุณค่าสากลที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองเลย มันจึงได้เกิดแรงปะทะที่รุนแรงกับวัฒนธรรมดั้งเดิม เพราะมันถูกปรับเปลี่ยนความหมายไปแล้วนั่นเอง
เป็นการเดินทางที่ยาวนานและน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากแสงเทียนเล่มเล็ก ๆ ในโบสถ์ที่สะท้อนศรัทธาและการทูตในสมัยอยุธยา
อืม
ค่อยๆ กลายมาเป็นแสงสว่างแห่งวิทยาการและความทันสมัยในยุครัตนโกสินทร์ และสุดท้ายก็กลายมาเป็นแสงไฟนีออน ที่เจิดจ้าของเทศกาลร่วมสมัยในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้คมขึ้นไปอีกนะคะ ดิฉันคิดว่าเรื่องราวของคริสต์มาสในสยามมันมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่า การยอมรับวัฒนธรรมนี้ในสังคมวงกว้าง มันถูกขับเคลื่อนด้วยประโยชน์ใช้สอยมาก่อนเป็นอันดับแรก
ประโยชน์ใช้สอย
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทางการทูตในสมัยอยุธยา หรือประโยชน์จากวิทยาการทางการแพทย์ การพิมพ์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ และหลังจากนั้นการเฉลิมฉลองและการค้าถึงค่อยตามมาทีหลัง ซึ่งมันต่างจากในโลกตะวันตกมาก
ครับ
อาจจะพูดได้ว่าในสยามวิทยาศาสตร์ของมิชชันนารีกลายเป็นที่นิยมก่อนพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขาจะถูกยอมรับในวงกว้างเสียอีก
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และมันก็อาจจะนำไปสู่ข้อคิดสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ได้ลองไปนึกภาพตามกันดูนะครับว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ท่ามกลางแสงสีเสียงของเทศกาลคริสต์มาสในเมืองใหญ่ ถ้าเราลองหยุดนิ่ง ๆ แล้วเงี่ยหูฟังดูสักครู่ บางทีเราอาจจะได้ยินเสียงสะท้อนแผ่วเบาของบทเพลงจากโบสถ์ไม้ริมแม่น้ำเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
อืม
เสียงที่คอยย้ำเตือนเราว่า แสงเทียนเล่มแรกนั้นไม่เคยดับไปไหน แต่มันยังคงส่องสว่างอยู่ในความทรงจำและวัฒนธรรมของดินแดนแห่งนี้ ในรูปแบบเฉพาะตัวของมันเองเสมอมา